ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆเนาะเมื่อเช้านี้อากาศหนาวมากๆทุกคนเบลอะได้ใส่เสื้อแขนยาวออกมาข้างนอกแล้วนะ แล้วมันหนาวมากๆใช่ไหม เมนูที่เบลจะทำวันนี้ก็จะเป็นต้มยำปลานิลนะคะ เพราะว่าเราได้ปลานิลมาจากตลาดคลองถมวันนั้นแหละประมาณโลนึงแหละทุกคน4ชิ้น เบลจะต้มไว้ทั้งหมดเลยกินตอนเช้าตอนเที่ยงเนาะตอนเย็นเดี๋ยวค่อยหากับข้าวอีกรอบหนึ่งทุกคนอุ้ยบรรยากาศในบ้านตอนนี้คือหญ้าก็ไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็บ้านสะอาดสะอ้านมันมองดูแล้วมันภูมิใจในตัวเองมากๆทุกคนค่ะหันไปทางไหนก็สะอาดสะอ้านไปหมดโอ้ my god ยังไม่ได้มีเวลาลงข้าวโพดเลยทุกคนค่ะยังไม่ได้ไปหาขี้วัวมาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวมือใดว่างๆก่อน เดี๋ยวจะไปหาขี้วัวมาใส่ แต่ตอนนี้อยากเอาหญ้าออกให้หมดก่อนนะทุกคนหญ้าด้านหลังอ่ะก็มีถ้าเราตั้งใจทำจริงอ่ะเบลว่าวันหนึ่งก็เสร็จนะคะ แต่เบลก็จะค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเมื่อวานเราก็ส่งของ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะก็สิอยู่บ้านเนาะสมุนไพรในรอบบ้านเราก็จะมีทั้งตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดอันเนี้ยน้าก็ปลูกไว้กับมะนาวส่วนใหญ่ พืชผักสวนครัวที่อยู่ในบ้านที่มันต้นใหญ่ๆก็อยู่มานานแล้วนะคะเฮาอูมีเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยเราก็ดูแลเขาให้ดีนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วพอเราจะทำกับข้าวก็เดินเข้าสวนเก็บผักเก็บหญ้ามาต้มกินได้เลยนะคะ ประหยัดเงินไปอีกเนาะ
วันนี้เบลขับรถไปที่ร้านค้าด้วยนะทุกคนได้มะเขือเทศมา2ถุง แล้วก็ได้ผักชีมาด้วย แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยของเบลอะยังไม่เกิดทุกคนมันเกิดแล้วแหละ แต่ว่าเราก็เก็บกินเรื่อยๆไงมันหมดไป ผักชีใบเลื่อยนี่ค่อนข้างที่จะปลูกยากมากทุกคน แล้วมันดูแลยากเนาะแล้วมันหอมเวลาเอามาใส่ต้มยำแบบนี้หอมมากเบลมากมากทุกคนใส่ผักชีกับผักชีใบเลื่อยเข้าไปเนาะโอ้ยฟินมากไว้สดร้อนๆกับอากาศหนาวๆแบบนี้ก็คือรสแห้งปลาของเรามีอยู่4ชิ้นใหญ่ๆเบลสิกินแค่2ชิ้นให้ลูกผู้ละชิ้นอ่ะแบ่งกัน ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงปรุงรสนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่แค่นี้เลยบีบน้ำปลาแหน่จักหน่อยเพื่อความหอม เบลใส่ประมาณนี้เลย ต้มยำเบลไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเป็นต้มยำที่มันแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะต้มยำน้ำข้นอะเด็กๆไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเป็นน้ำใสๆแบบเนี้ยเขาจะชอบมากทุกคนค่ะ แล้วก็บ่เผ็ดพร้อม ซดฮ้อนๆเนาะ ใส่เห็ดด้วยนะ ได้เห็ดมาด้วยนะ เห็ดอันนี้น้องอนาชอบ เบลก็เลยซื้อมาทุกคนนี่ล่ะ สุกแล้วนะเนี่ย เราต้มไปประมาณ ใส่น้ำเยอะๆหน่อย เพราะว่าอยากซดน้ำวันนี้ พอมันสุกแล้วอะทุกคน ปลามันโอเคแล้ว ก็ใส่ผักชีใบเลื่อยเข้าไป โอ้โห หอมมาก หอมทะลุจอเลยอะ นี่แหละทำกับข้าวกินเองมันดีอย่างนี้ มันได้เยอะแล้วก็ปลอดภัยด้วย ถ้าซื้อกินเบลก็ซื้อเหมือนกันนะทุกคน บางครั้งที่แบบว่าเราทำไม่ทันหรือวันไหนขี้เกียจทำกับข้าว ไม่รู้จะทำอะไรกินดีอย่างเงี้ย บางทีก็ซื้อก็มีบ้างนะคะ เฮาเฮ็ดเองเนี่ย มันก็สุขใจไปอีกแบบได้หลายพร้อม เด็กๆก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ กินข้าวก่อนละ บ่เป็นหยัง กินข้าวก่อนค่อยไปอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันทีเดียวนะคะ ถูกใจเขาเลยได้ปลาทูมาด้วย เอาปลาทูไปอบด้วยสองตัวนะคะ ซื้อมาเผื่อน้องแมวดำที่อยู่ที่บ้านเราด้วย แล้วก็ให้น้องอนาด้วย เผื่อน้องอนาบ่กินต้มปลา คนนี้ค่อนข้างกินยากแน่ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมา มันเป็นยังไงบุ มันปวดแขน มันเจ็บแขน ก็เลยแบบว่าหงุดหงิดนิดนึงทุกคน เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้มีไข้ เพราะว่าเบลอะให้กินยาทุกๆ 4 ชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไปเอนจอยกับเพื่อนฝูงมา มีศิลปินเซียนหรั่งทุกคนค่ะ มาที่บ้านเบล แถวบ้านเบลที่ตลาดเขามีงานงิ้วอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ก็จะมีร้านขายของมากมายเนาะ เมื่อคืนก็ไปเอนจอย แต่ว่าไม่ได้เอาลูกไปด้วยนะคะ ลูกอยู่กับพี่เตยแล้วก็หลานๆนะคะ กะบ้างไปบ้าง ปล่อยผีบ้างอะไรบ้าง เพื่อความสดใสในชีวิตเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้กดดันชีวิตเจ้าของขนาดนั้น แต่เราก็ไปบ้างเป็นบางครั้งที่เบลชอบนะ เบลชอบเซียนหรั่ง เบลชอบดูรายการเขาทุกคนค่ะ ยิ่งเอาดารามาหนูสนุกสนานทุกคนเราก็ชอบดูเนาะ แล้วก็ไปเขาก็ร้องเพลงสนุกสนานนะทุกคน ไปเอนจอยกับเพื่อนนานครั้งเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าทุกคน เพื่อนเบลก็บอกว่าให้ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ เบลเอามอเตอร์ไซค์เพื่อนไปนะเมื่อคืนน่ะ แบบว่าให้เพื่อนเอามอเตอร์ไซค์มาทิ้งไว้ให้หน่อย เพราะว่าเบลเอาลูกเข้านอนแล้วเบลค่อยไปนะคะ เบลกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วเมื่อคืนเขาก็ตากผ้า ซักผ้าตากผ้าไว้เรียบร้อย เราก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว อุ๊ย ดูแบบเลิศมากเลยนะเมื่อคืนแบบหน้าเบลนี่ผ่องใสมากทุกคน ไปเจอแฟนเก่าด้วย ว้าย วิ่งให้ไวเลย
<laughs> ประมาณว่าตอนนั้นอะตอนที่เบลเป็นแบบช่วงแบบ15 18อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าฮัชมากเลยนะทุกคนมันดูแบบว่าแต่เบลอะชอบคนที่เป็นรุ่นพี่ซะเยอะคนที่ดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบทรงแบบเป็นผู้ใหญ่กว่า เพื่อนเพื่อนกันก็ชอบบ้างแต่ว่าเป็นเพื่อนอ่ะมันไม่ค่อยทัดใจเราเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าโตกว่าน่ะ เบลมีแฟนอ่ะโตกว่าตลอดนะคะมีเป็นแบบเป็นเพื่อนกันก็มีแต่อยู่ด้วยกันได้ไม่นานแต่ถ้าเป็นแบบ ผู้ใหญ่กว่าเป็นรุ่นพี่อย่างเงี้ยจะอยู่กันได้โดด5 ปี6 ปีว่ากันไปนะคะอาถรรพ์รัก5 ปีผลสุดท้ายเขาเทเราคิดในใจนะว่าเขาจะมาแต่งเราแต่ว่า สรุปก็ไม่ใช่นะทุกคนอาจจะไม่ใช่คู่กันก็ได้แต่มาเจอเมื่อคืนนี้นะตอนเนี้ยเราคือไม่เอาแล้วทุกคนเบลก็บ่เอาเลยได้เบลก็คุยได้พูดคุยได้เพราะว่าตอนที่เลิกกันมันจบกันด้วยแบบไม่ได้ทะเลาะตบตีกันขนาดนั้นแต่มันหมดรักก็คือถอยออกจากกันนั่นแหละแต่ณตอนเนี้ยเบลก็คือชิลๆแล้วนะคะบ่ได้ว่าอยากมีใครไม่ได้ว่าอยากไปอันนี้ถามคุยได้เบลเห็นแฟนเก่าเนี่ยเพราะเขาเป็นรุ่นพี่เบลก็ยกมือไหว้เขานะทุกคนให้อดินกับนาสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอนะแต่ถ้าไม่เจอก็แล้วไปเราไม่ได้อคติอะไรมากมายเพราะว่าเขาไม่ได้ตีเฮาแต่ถ้าใครตีเบลหรือทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะคือมองหน้ากันไม่ติดเลยเป็นไปไม่ได้ที่เบลจะกลับไปพูดด้วยอะไรเงี้ยไม่เพราะว่าเขาทำร้ายร่างกายเราคือไม่ชอบมากเป็นสิ่งเดียวที่เบลไม่ชอบก็คือทะเลาะกันแล้วแบบทำร้ายร่างกายนี่แหละเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยเลยทุกคนจะนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เพราะว่าถ้ายิ่งทำร้ายร่างกายยังไงมันก็ชินมือเออาตบเออาตีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกเนาะเราเองยังไม่ได้แบบโดนคุณตาตีด้วยเหตุผลไร้สาระเลยเบลเกเรหรือเบลไป เล่นบ้านเพื่อนมืดค่ำไม่กลับบ้านนั้นน่ะโดนตีแน่ๆเพราะว่าคุณตาไม่ชอบเนาะเราเหมือนเรานอกลู่นอกทางเนี่ยแบบนั้นค่อยว่าค่อยตีกันหน่อยอันนี้ทำดีทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามาตีเราเนี่ยมันก็บ่แม่นเด้ทุกคนค่ะแต่พ่อแต่แม่เฮาก็ไม่ได้มาตบมาตีเราแบบนั้นก็ไม่ถูกแต่หลายๆคนที่ คบมาอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเจอเท่าอันล่าสุดเลยนะที่แบบตบตีอย่างเงี้ยแต่ละที่ผ่านมาก็ธรรมดาปกติแต่เบลมีแฟนก็ช่วงมีแฟนก็มีแค่คนเดียวนะคะเป็นคนใจเดียวรักเดียวใจเดียวมากๆเป็นคนที่แบบว่าศรัทธาในความรักมากๆนะแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เศร้าแล้วล่ะทุกคนค่ะไป enjoy กับเพื่อนก็คือไปสนุกอย่างเดียวบ่ได้มีหยังอยู่กับหมู่กับพวกเบลมีทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายเยอะมากเนาะเบลเรียนเทคนิคทุกคนแล้วมีเพื่อนแผนกช่างนี่เยอะทั้ง หมู่บ้านเดียวกันคนละหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็มีนะเพื่อนบัญชีเพื่อนคอมมีเบิดมันก็เลยปะปนกันไปทั้งผู้หญิงผู้ชาย วันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนค่ะเข้าไปเล่นไปเที่ยวมาแล้วเบลก็อยู่บ้านนะคะ อยู่กับลูกเนาะตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวให้ลูก แล้วก็เก็บบ้านเก็บอะไรเรียบร้อยเบลก็แต่งตัวเข้าสวนเลยนะคะ กับมือนี้ก็จะได้หญ้าออกให้ได้เยอะเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกคนค่ะ เห็ดมันก็นานอยู่นะ เพราะว่าหญ้ามันเยอะ แล้วก็เศษหินเศษอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเราเอาหญ้าออกให้หมดเนี่ยมันก็จะสวยงามมากๆ ต้นทุเรียน2ต้นอ่ะต้นเนี้ยเบลต้นอยู่ข้างหลังเบลคิดว่ามันจะตายแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันไม่เป็นอะไร นางก็ยังยืนหยัดสู้สู้มากนะคะถ้าเขาโตขึ้นมาจริงๆออกลูกให้กินจริงก็คงจะดีมากเลยนะทุเรียนนะแต่แถวบ้านเบลอ่ะไม่ค่อยมีเห็นมีอยู่ต้นหนึ่งแต่ไม่ค่อยออกลูกหรอกมีแต่ต้นเฉยๆแล้วก็ต้นใหญ่มากด้วยนะเบลเห็นเขาปลูกไว้หน้าบ้าน มุมข้างหลังตรงเนี้ยเปลี่ยนไปมากๆเลยนะทุกคนนะตอนแรกมีศาลาอยู่ประมาณ2หลังที่อยู่ข้างหลังนะมันค่อนข้างที่จะรกแล้วก็บ้านทำให้แบบว่าพื้นที่ในบ้านมันดูแคบลงเนาะแต่พอเอาศาลาทั้งสองออกแล้วอ่ะบ้านมันกว้างขึ้นแล้วก็พื้นที่มันเยอะขึ้นเบลอะชอบมีบ้านหลังเล็กหลังเดียวแล้วก็ถ้าเป็นพื้นดินอ่ะอยากให้มันมีแปลงผักอยากให้มันมีต้นไม้ซะเยอะกว่าชอบแบบนี้นะทุกคนแล้วศาลาน่ะแต่ก่อนก็มีญาติมีอะไรมาอยู่เยอะเนาะเบลว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าญาติมาก็คงมาอยู่แบบไม่ได้มาอยู่กับเบลไงแต่ถ้าแม่มาอย่างเงี้ยก็คือกั้นห้องให้เลยนะคะก็อยู่นำกันจังซี่นะแต่แม่มาเนาะมันไม่ได้ให้แบบสร้างเพิ่มหรอกอยู่ส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้นอยู่ใกล้ๆกันอบอุ่นดีทุกคนค่ะเสียดายต้นดอกแคมากทุกคนค่ะปลูกไว้ประมาณ5ต้นเนาะ ตัดแต่งกิ่งไปตัดไปตัดมาเหลืออยู่ต้นเดียวเบลอะลืมไปว่าการตัดตกแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยเราต้องเหลือใบมันเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะให้ใบเขาอะสังเคราะห์แสงมาหาลำต้นแล้วมันจะได้เจริญเติบโตใช่ไหมแต่เนี่ยคือเราตัดทิ้งหมดเลยเหลือแต่ต้นเดียวๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยนางก็แบบตุยไปทั้งแบบ 3-4 ต้นเหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละทุกคนค่ะมีต้นเดียวกับว่าเป็นยังดอกว่าให้เขาได้ออกผลให้เรากินแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะมีต้นเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะแปลงผักที่ขุดไว้แปลงข้าวโพดที่ขุดไว้ก็ตากดินไว้2 วันแล้วเดี๋ยวจะได้หานั่นหานี่มาใส่โอ้ยเขาจะได้ปลูกข้าวโพดละเด้ตรงเนี้ยก็ไม่ปลูกผักหรอกทุกคนแค่จะเอาหญ้าออกเฉยๆเพื่อที่จะให้มันปรับทัศนียภาพในหลังบ้านของเราให้มันดูแบบว่าร่มรื่นน่าอยู่ต้อนรับหน้าหนาวเนาะเพราะว่าข้างหลังแต่ก่อนเบลปลูกสลัดเบลปลูก เขาเรียกอะไรน้ำเต้าเนาะบวบงูข้างหลังแต่ว่าปีนี้ไม่ปลูกแล้วทุกคนค่ะเขาจะเอาไปใส่ข้างหน้าให้มันเต็มที่เลยเพราะว่าข้างหน้ามีทั้งถั่วพูแล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวที่เบลปลูกไว้ด้วยแล้วก็จะมีผักต่างๆนานาถ้าเราขายของมันจะดูแลบ่ทันเบลก็เลยจะเอาหญ้าออกเฉยๆแล้วก็ปรับมุมให้มันสวยงามแค่นั้น
ทำไปทำมาก็เหนื่อยอยู่นะทุกคน พักเหนื่อยไปด้วยทำไปด้วยเนาะ หญ้าก็หลายหญ้า มีทุกอณูอะทุกคน มีทุกอณู แต่เบลยอมรับจอบแบบนี้มาก ถากหญ้าดีมากทุกคน จอบอันเนี้ย อีกอันนึงมันจะเป็นเหมือนจอบที่ว่าเขาแบบใช้ปกติทั่วไปเนาะ อันนั้นอะถากหญ้าก็ดีอยู่ แต่ว่าดินมันออกมาเยอะกว่า แต่อันเนี้ยดินออกมาน้อย แล้วก็หญ้าค่อนข้างที่จะออกไปเยอะนะคะ เฮาก็ถือว่าเลิศนะ น่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วนะ ก็ใช้ไอ้มือดึงอยู่นั่นแหละ กว่าจะเสร็จนู่น ปาไป 5 วัน แต่ว่าอันเนี้ยมาแป๊บเดียว 2 ชั่วโมงก็ได้เป็นครึ่งนึงแล้วเด้ทุกคน ถ้าเราไม่แบบเหนื่อยก่อนนะ ถ้าเฮาเมื่อยก่อนเฮาก็พัก เพราะว่าถ้าเราไม่เหนื่อยเราก็สู้ใหม่ ถ้ามื้อใดเมื่อยเนี่ย โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้ทุกคนค่ะ แต่ว่าวันนี้ออกแรงเยอะ หิวเด้บัดทีนี้ อยากกินเด้บัดทีนี้ ได้ส้มตำมั้งตอนเที่ยง เพื่อนฝูงย่องใยพาไปตลาดมาแล้ว ไปเอารถกลับมาแล้วก็ซื้อส้มตำมากินกันที่บ้าน ให้พอเพื่อนกลับแยกย้าย ก็มาลุยสวนนี่แหละทุกคนค่ะ เบลก็มีเพื่อนพูดคุยสัพเพเหระไปทั่วไปนะ ไม่มีเพื่อนเมาท์ก็มานั่งเมาท์ให้พี่ FC ฟังแหละ บ่เมาท์ให้พี่ๆฟังแล้วบ่ได้ เบลก็ไปเมาท์กับพี่เตยนะ นินทาคนอีกที่หนึ่งเลย <laughs> ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปงั้นแหละ ทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ชีวิตก็เว้าขบขันไปแหละ กับเพื่อนกับฝูงกับพี่อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดคุยเรื่อยไปนะคะ ตลกขบขันกันไปเนาะ ทำไปทำมาก็เสร็จแล้วนะทุกคนค่ะ ได้แบบว่าครึ่งหนึ่งเลย เหลืออีกฝั่งต้นเซียนท้อน่ะ ยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวเบลจะไปต้มน้ำแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกนะ คิดว่าจะไม่ทำหรอก เพราะว่าวันเนี้ยวันศุกร์ เด็กๆก็บ่ได้ไปโรงเรียนเด้ เพราะว่าที่โรงเรียนเขาจัดทัศนศึกษาของพี่ ป.ไหนไม่รู้ ป.4 ถึง ป.6 นี่แหละ ไปทัศนศึกษา แล้วก็อนุบาลตั้งแต่อนุบาลถึง ป.3 นะ ก็คือได้หยุดโรงเรียนนะคะ ก็คือบ่ได้ไปเลย มื้อนี้ลูกๆก็เลยอยู่บ้าน เบลอะจะไปที่ตลาด เดี๋ยวจะไปดูกับข้าวมาให้ลูกแล้วกันเนาะ พวกหญ้าที่เบลถากออกอะ เบลจะเอาใส่โคนต้นกล้วยไว้เลยนะทุกคน คลุมไว้เลย มันจะได้ย่อยสลายเป็นปุ๋ย ถือว่าย่อยเร็วมากนะ ไอ้ที่เราไปกองๆไว้อะ มันก็เป็นแบบว่าปุ๋ยให้เราด้วยนะ เวลาที่เบลไปขูดดินออกมาข้างๆต้นกล้วยเนี่ย ถือว่าปลูกผักได้งามเลยแหละ แล้วพวกเศษดินเศษหญ้าก็จะเอาใส่โคนต้นกล้วยไว้เลย มันจะได้สวยงามด้วยนะ ทุกคนเห็นต้นกล้วยหอมเบลไหม โอ้ย นางก็โตขึ้นตะปุตะปิมาก พอเราเอาหญ้าออกแล้วก็สวยเนาะทุกคน แล้วก็พื้นที่ก็กว้างขึ้นเยอะด้วย แล้วก็เวลาที่แบบเราเดินลงมาตัดใบกล้วยตัดอะไรเงี้ย เราไม่ต้องกลัวงูแล้ว เพราะว่ามันไม่มีหญ้าแล้วนะคะ ถ้าแบบเนี้ยคือที่สุดเลย เวลาที่ถากหญ้าทำมันมือมาก เบลมันมือเวลาที่แบบทำงานสวนอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเพลิน แล้วก็ชอบด้วยทุกคน เป็นความชอบอีกอย่างหนึ่งเลย ไม่ชอบอย่างเดียวคือซักผ้า รีดผ้า บ่มัก
แต่ว่าถ้าทำสวนออกแรงอะไรเงี้ยคือชอบชอบมากทุกคนค่ะ มันเพลินดีนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายก็คือรู้แต่ว่าจะเอาหญ้าตรงเนี้ยออกให้หมดนะก็เลยแบบเฮ็ดปุ๊บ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 ทำไปเนี่ยเห็นไหมทำคนเดียวเนี่ยโอ้ยก็เลิศก็หยังคนซังก็หลายนะคะซังก็ซ้ำถอกข้อยก็ซังเจ้าคือกันล่ะ <laughs> นะมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะทุกวันนี้โลกแห่งความเป็นจริง มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นให้เราเห็นชัดเจนอะไรไม่เคยเห็นก็เห็นอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำนะคะ คือชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะเหมือนที่เขาว่าจริงๆทุกคนค่ะไม่มีใครที่จะแบบว่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนบ่าได้หรอกถ้าอันไหนมันหนักหลายก็วางลงนะคะถ้าเราจะไปแบกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้เราต้องวางลงบ้างคลี่คลายบ้างผ่อนคลายบ้าง enjoy บ้างกินบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นวัฏจักรของชีวิตมนุษย์มันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะเบลอ่านหนังสือหลายมันก็เลยเป็นจั่งซี้ทุกคนค่ะเบลชอบอ่านคำที่แบบเขาพูดแบบเป็นแรงบันดาลใจมากๆรู้สึกว่าอ่านแล้วแบบฮีลใจได้ดีเนาะซีรีส์ก็ฮีลใจได้ดีมากๆเมื่อเช้านี้เบลอะไปเล่นกับเพื่อนมาใช่ไหมก็กลับมาดึกๆเนาะคือทีเนี้ยตอนเช้าคุณแม่บ้านข้างๆบ้านข้างหลังบ้านเบลอะตรงข้างหลังอะแล้วแกเดินเข้ามาหาเบลมาเรียกอุ้ยทำไมอยู่ดีจังเลยดีเนาะดีนั่นแหละไม่ต้องมีผัวนะแกบอกเบลอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องมีเลยไม่ต้องมีเบลก็เลยบอกว่าไม่หรอกเบลไม่หาเหาใส่หัวหรอกเบลไม่เอาอะไรมาใส่หัวเบลเด็ดขาดเบลอยู่แบบนี้เบลก็มีความสุขแล้วดีแล้วดีแล้วแกก็พูดย้ำอยู่นั่นแหละทุกคนค่ะแกทีเนี้ยพอแกพูดคุยกับเบลเสร็จใช่ไหมผัวแกก็เลยเรียกทุกคนค่ะเบลก็เลยพูดว่านั่นแหละคนมีผัวก็จะเป็นอย่างนั้นพูดคุยนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เห็นไหมเอะอะผัวเรียกเลยไปทำไมเบลว่า <laughs> แกรู้จักเบลมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ค่อนข้างพูดหยอกเย้ากันเล่นได้นะคะเป็นคุณแม่ที่อยู่หลังบ้านนี่แหละไม่ใช่แม่เพื่อนเบลนะข้างหลังอีกข้างหลังบ้านแกอยู่ตรงนั้นแกจะชอบไปวัดวัดเดียวกับป้าเบลไปนั่นแหละแล้วก็จะมาชอบพูดหยอกเย้าเบลนะคะแต่เบลเองอะเรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยขนาดเบลเจอคนเก่าๆเนี่ยเขารู้ว่าเราโสดเนี่ยกลับมาเนี่ยเบลยังไม่เลยเบลยังปฏิเสธไปเลยคุยได้นะแต่ถ้ามันหนักหนาเกินไปเบลไม่เอาเบลไม่พูดนะคะถามว่าเอาอันใดแล้วก็เป็นคนที่แบบถ้าไม่เอาก็จะไม่ทำเลยนะคะแต่ถ้าแบบว่าประนีประนอมได้พูดคุยได้ก็จะพูดคุยกันในฐานะคนเคยรู้จักกันก็ได้นะแต่ถ้าทำแบบไม่ดีกับเบลมากๆเบลก็จะบ่เว้านำเลยเป็นคนอย่างนี้เลยทุกคนเบลไม่หาเหาใส่หัวแน่นอนเพราะว่าเบลอยู่อย่างนี้ก็มีความสุขแล้วเบลก็พูดเพื่อนเบลก็เต็มไปหมดไป ด้วยกันพี่เบลอย่างเงี้ยกินข้าวไม่มีคำว่าเหงาเลยในชีวิตไหนจะลูกอีกไหนจะทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้คิดเสมอว่าสิจั่งใดน้อจั่งจะหาเงินได้หลายๆ <laughs> คิดแค่นี้จะทำยังไงน้อจะมีเวลาว่างทำอันนั้นอันนี้ให้มันแบบว่า balance ในชีวิตแต่เบลอะไม่ซีเรียสหรอกก็ค่อยอยู่ไปทำไปแหละทุกคนก็ซีเรียสเยอะแยะมากมายมันก็ไม่ได้เพราะว่าจะไปแบบปึ๊บปั๊บให้มันเป็นได้ดังใจมันไม่มีหรอกทุกวันนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะมื้อนี้ก็ถากหญ้าออกได้แบบครึ่งหนึ่งแล้วนะเหลืออีกนิดเดียวฝั่งนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาถากใหม่ในวันที่เราว่างเนาะทุกคนต้นกล้วยหอมเบลออกลูกอีกแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นปีกล้วยเล็กๆเขาไหมเครือนี้น่าจะไม่ใหญ่เพราะว่าลำต้นมันไม่ได้ใหญ่เท่าอันแรกนะทุกคนทีเนี้ยจะตั้งใจเลยสิบ่ตัดมักง่ายเลยทุกคนค่ะจะให้เหลี่ยมมันหมดก่อนเบลค่อยจะตัดแล้วก็จะดูแลให้ดีเลยทุกคนโอ้ยไม่คิดว่าเราปลูกกล้วยหอมเนี่ยรอบที่2แล้วนะที่เราแบบว่าได้กินกล้วยนะโอ้ยเลิศเด้เนาะเห็นว่าปลูกอะไรก็ได้กินได้งามเฮ็ดอีหยังก็ให้มันได้ดังใจเจ้าของขอแค่เราอดทนแล้วก็ลงมือทำทำย้ำๆเสมอทำทุกๆวันให้มันเหมือนเดิมแล้วก็ทำด้วยความภาคภูมิใจทำด้วยความสบายใจ มันเป็นไปได้แน่นอนในโลกใบนี้มันมีอีหยังที่เป็นไปบ่ได้มันไม่มีนะคะมันเป็นไปได้เสมอขอแค่เรามั่นใจในตัวเองแล้วก็ลงมือทำมันจะสำเร็จสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำล้างมือทำกับข้าวให้ลูกก่อนนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เมื่อยหลายหลายขอนอนพักเอาแรงนิดหนึ่งนะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ